สวัสดีครับมาดูพระเครื่องจากช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญลัดโตนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ บล็อกนิยมนะครับ6ชิด6ชิดนะเหรียญ เคยพีคๆเนี่ยขึ้นไปถึง 7,000 ถึง 8,000 นะครับลัดโตเนี่ย ไวๆเลยนะ 6,000 บาทนะครับ ตรงนี้สภาพสวยนะครับไม่ผ่านการใช้ผิวเดิมนะฮะ หลวงพ่อแดงนะครับบล็อกนิยมเอา 4,500 นะครับเอา 4,500 บาทสภาพสวย สมเด็จคะแนนวัดปราสาท ปี 06 นะครับ เอา 400 บาทนะฮะ400 บาทคะแนนวัดปราสาท เหรียญขีดเต่าเนื้อนวะหลวงปู่หลิวนะครับ วัดหนองอ้อ ปี 43 ขีดเต่าเนื้อนวะโลหะ เอา700นะครับ700 บาทต่อโค้ด วัดหนองอ้อนะครับ เหรียญพญาพิชัยดาบหัก สวยๆหลักหมื่นนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ องค์นี้มันเป็นผิวเหมือน ความชื้นนะครับเหมือนความชื้นนะเก็บไม่ดีนะ เหมือนโดนความชื้นเขาจะเป็นเหมือนสนิมน้ำนะครับเป็นตะกันหน่อย พญาพิชัยดาบหัก สภาพใช้นะสวยๆหลักหมื่นเอาแค่1,000 เดียวนะครับ 1,000 บาทเนี่ย เช่ามา800นะเอาแค่1,000 เดียวบวกแค่200นะครับ 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่น3นะเหรียญนี้ถ้าสายหลวงพ่อเปิ่นจะรู้กันนะครับว่าเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะครับ อยู่ที่มือด้วยนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่น3สวยนะออกแบบสวยปี 2521พ่อเปิ่นรุ่น3เอา 2,000 นะครับเอา 2,000 บาท ผ้ายันรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพยันรุ่น2พยันรุ่น2เอา500 บาทนะครับ500 บาท พยันรุ่น2 500 บาท พยัญรุ่น2 500 บาท ปิดตาสองหน้านะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะปิดตา สายหลวงปู่เฮียงนี่แพงนะครับพื้นที่แพง เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะเป็นเหรียญ พิมพ์สมเด็จนะครับ ปี36รับเสด็จ จะไม่ค่อยเจอนะครับโค้ดตัวเดียวกัน ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นเหรียญสมเด็จ รุ่นรับเสด็จ เอา700นะ700 บาท จับบาทหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ สภาพพอสวยนะฮะ เหรียญจับบาท หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส สวยๆ 3,000 นะองค์นี้เอา800พอนะครับ800 บาท สมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ ปี16นะพ่อแดงปลุกเสก เนื้อนะเป็นเอกลักษณ์เลยรุ่นนี้ สมเด็จวัดเขาตะเขาปี16หลวงพ่อแดงปลุกเสกเอา600นะครับ600 บาท เหรียญหลวงปู่แหวนปี17นะครับผิวสวยนะผิวประหลอดลุงนะออกฟ้า ตอกโค้ด เลี่ยมวินเทจนะครับเลี่ยมแบบไม่มีแกน ประหลอดลุงสวยๆสวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะเอา700นะ700 บาท เหรียญหลักของสายหลวงปู่ค่ำนะครับหลวงปู่ค่ำวัดวังว่า รุ่นหลักเหรียญหลักรุ่นสร้างพระบารมีนะครับ จังหวัดระยอง เหรียญหลักของหลวงปู่ค่ำนะรุ่นนี้นะครับ เอา600นะ600 บาท เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินปี2512นะครับ เนื้อเงินลงถมปี12หลวงพ่อโสธร700 บาทนะครับ700 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ